ชื่องาน Ford-Masda สองจุดสอง Drag Party ครับผม
แจ็คบัดดี้ใช่ไหมครับ
ครับมันเราก็ไปแจกด้วยนะครับ
เออ สมัครน่าจะเข้าๆเท่าที่รู้ก็หนึ่งเบอร์ก็ประมาณสามร้อยบาทประมาณนั้นนะเห็นคันนี้นะคุณจำได้เขาเป็นใครบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับวันนี้ผมครับ เจ PG Engine Oil
ผมคุณวี PG Engine Oil ครับผม
อ่านะครับก็คือวันนี้เราจะมาฝากนะครับฝากว่าเดี๋ยวอีกวันที่หนึ่งตุลานะครับเราจะมีงานแข่งนะฮะก็คืองาน Ford-Masda สองจุดสอง Drag Party นะฮะที่คลองห้าเหมือนเดิมวันที่หนึ่งตุลาซึ่งรายการนี้นะฮะทางทีมของเรานะฮะก็มีรถเข้าแข่งขันเหมือนกันถูกไหมครับคุณวี
ครับผม มี เพิ่มอีก Ford Fiesta ด้วยกับ Ford Focus ด้วย
ตัวนี้เป็นรุ่นที่ทาง พี จี นะฮะเปิดรุ่นให้วิ่งเลย
ครับผมใช่เลย
สำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ
เอ่องานนี้งานชื่ออะไร
ชื่องาน Ford-Masda สองจุดสอง Drag Party ครับใน schedule งานนะเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนแต่อาจจะมี
อ่า
delay อ่าก็ว่ากันไปอ่านิดหน่อย
นิดหน่อยเพราะว่า ทั้งหมดมี ยี่สิบรุ่นอ่ะ Ford รุ่นรอบนี้อ่ะมี ยี่สิบรุ่น แต่รุ่นแรกเครื่องเริ่มต้น Fiesta กับ Focus รถบ้าน
น้ำมันเราก็ไปแจกด้วยนะครับ
เออ สนุกสนุกสนุกสมัครน่าจะเข้าๆเท่าที่รู้ก็หนึ่งเบอร์ก็ประมาณสามร้อยบาทประมาณนั้นอ่ะเห็นเห็นพูดพูดกับนม
ในรอบนี้ ถือถือว่าถูกมากนะครับไปลองกันได้
แต่ต้องเข้าใจไง บางครั้งอ่ะโฟกัสกับเฟียสต้าเนี่ย
โฟกัสเซต้า
อยาก อยากวิ่งอ่ะไม่ไม่มีไม่มีใครจัดงานไง
มันไม่ค่อยมีใครจัดนะฮะพูดถึงงานที่จะจัดเฉพาะรุ่นเนี่ยมันน้อย
ครับครับครับ
ก็ถือว่าเรามาเปิดสนามให้เลยแล้วกัน
หลังจากเฟียสต้าเสร็จโฟกัสเสร็จ รถบ้านเสร็จแล้วก็มาวิ่งไปแค่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ต่อจาก พี ที ห้าสิบ ดับเบิลยู อี เครื่อง ดับเบิลยู อี ก็ต่อจากโอของสองจุดสองของ Ford กับ Ranger ประมาณนั้นเท่าที่ประมาณยี่สิบกว่ารถยี่สิบรถอ่ะเท่าเท่าเท่าที่รู้นะ
ซึ่ง ตอนจริงเนี่ยตอนนี้คือเราก็ขายขายน้ำมันเครื่องนะให้ให้อู่ที่ทำเกี่ยวกับ Mazda เกี่ยวกับ Ford เนี่ยหลายอู่ด้วยกันที่จะบอกว่า
ใช่เราเรา
น้ำมันของเราเนี่ยคือ
มากขึ้นมากขึ้นตอนนี้
ในงานนี้ของเราก็ใช้น้ำมันตัวนี้วิ่งในงานด้วยตอนนี้ เราขายกับอู่หรือ service ที่เขาทำ Ford Mazda อยู่กี่ที่ครับตอนนี้เพื่อความมั่นใจกับลูกค้า
ก็ประมาณมี วาย อาร์ ซี หลักๆ เจ ซี Modify มี อู่ต้นเซอร์วิสราชบุรี มี <coughs> ศรีราชา
อ้นอู่เถื่อนศรีราชา
อ้นอ้นอู่เถื่อน มีปุ้ยปักเกต มีช่างโออยู่พิโล
นะฮะช่างโออยู่พาชุมพลนะฮะที่พิษณุโลกก็
ครับผม
เนี่ยฮะก็เชื่อมั่นได้เลยว่าเราเนี่ยทำออกมานะฮะสำหรับ น้ำมันของเราใช้ได้กับ Ford Mazda นี่ถือว่าดีมากๆเพราะว่าการันตีจากหลายๆอู่แล้วก็ยาวนานนะเป็นตัวแทนกันมายาวนานแล้ว ตัวพวกนี้ก็เป็นสายสายฟอร์สายมาด้าทั้งหมดที่ที่ที่พูดมาที่พูดถึงนะฮะก็คือ
ครับครับครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอะนึกนึกใครๆก็รู้ <laughs> นึกใช้พีจีอยู่แล้ว
อ่าช่างนึกช่างนึกอ่าก็คือเนี่ยก็คือเนี่ยตัวเนี้ย ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นี่คือ ได้เลยพวกเฟสต้าพวกอะไรนะฮะ
ครับครับสำหรับ
ซึ่งตัวนี้ใช้ใช้แข่งได้เลยอ่ะ
ใช่ใช่
ใช้รถบ้านก็ได้
ใช้รถบ้าน
ซึ่งก็ลองติดตามกันดูแล้วกันครับ
ครับครับครับ
กับงานวันที่หนึ่งก็เดี๋ยวไปเจอพวกเราได้เจอพวกเราได้ในงาน
ประมาณ ครับ อ่ะงานต่อไปสินค้าใหม่ๆ
อาจจะเห็นแกลลอนไม่แปลกไปนะไม่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแกลลอนอันนี้ก็คือตัวใหม่ที่เรา ทำออกมาใหม่เลยทีเดียวตอนนี้
เป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู หกสิบ Race Oil สำหรับรถแรงๆเบนซิน ที่ม้าสูงๆประมาณพันม้า up พันม้า up เหมือนคล้ายๆรถแข่งบางบางบางรถแข่งบางคนนะเขามีความร้อนนิดหน่อยเหมือนวิ่งสกี หรือ drag ก็ได้ อันนี้แหละเวลาเป่าอ่ะ
เหมาะเลยเหมาะเลย
เป่าเราเติม additive ขึ้นไปมากขึ้นใช่ไหมเป่านี้ทำให้ความร้อนของเครื่องจักรไม่ค่อยอุณหภูมิไม่ค่อยยก ไม่ค่อยขยับ
ก็จะอยู่ในย่านใช้งานปกติ
ประมาณ ประมาณ
จะไม่ได้โดดจนความร้อนขึ้นสูงมากจนทำให้เครื่องมีปัญหาไม่ไม่ใช่นะก็จะอยู่ในย่านปกติ
จริงๆคลิปที่แล้วผมก็เคยแนะนำครั้งหนึ่งที่โต๊ะอภิรักษ์ที่ของแข่งสกิทที่ฮอนด้าเจ็ตเขาใช้อันนั้นเป็นเบอร์ศูนย์สี่สิบ
ก็ยังใช้ได้เลย
ใช้
ก็ยังใช้ได้เลยตัวตัวนี้นะฮะตัว
ก็อุณหภูมิไม่ขยับ
Race Oil เนี่ยก็ได้พี่ธนินพัฒน์กล้วยเนียมตอนนี้คือแกก็ ขับ circuit อยู่นะฮะ ก็ได้แชมป์มาหลายที่นะฮะก็ตอนนี้แกก็เอาตัวนี้ไปทดลองใช้อยู่ในสำหรับรถยนต์ของแก
คงรถคันนี้เนี่ยคนจำได้เขาเป็นใครบ้าง
อ่าก็เนี่ยฮะแก เราได้ให้พี่ธนินพัฒน์ไปลองทดลองใช้ดูนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันอีกทีว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
อันนี้แพคเกจิ้งน่าจะผมเปลี่ยนอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นแกลลอนที่เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวผมเปลี่ยนไป
ก็ตอนนี้แพคเกจิ้งก็อาจจะยังดูเป็นสติกเกอร์ยังดูเป็น ตัวหนังสือพิมพ์อย่างนี้อยู่เนาะ
แกลลอนหกลิตร อย่างเดียวไม่มีหนึ่งลิตร เฉพาะแกลลอนหกลิตรอย่างเดียว
อืมโอเค
เป็นแกลลอนสีทองด้วย
ก็อยากจะฝากเพจของเราเหมือนเดิมนะฮะก็ยังไงก็เข้าไปกดไลค์ กดถูกใจกันได้นะฮะที่เพจเรานะฮะเพจ PG Engine Oil Thailand ฮะ
ครับ <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ